สบายดีทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้ววันนี้สีพามาเติมเกมรายอาทิตย์แบบรายเดือนทรามาเบิ่งกันสมัครสมาชิกเนี่รายรายอาทิตย์รายเดือนนี่เป็นเงินบาทสามสิบห้าบาท เงินบาทสามชิบนหาลายอาทิตย์แบบนี้นี่วไเติมแบบมิบนิใจเพียงหกสิบเก้าบาทเพื่อหับสี่ร้อยเพชรสี่ร้อยห้าสิบเพชร รายสัปดาห์เติมครั้งแรกจะได้รับทันที1อยเพชรมาทับประจำหอดเจดวันห้บเพชรจนหอดเจวันรายเดือนรายเดือนเติมตอนทําอิฐจะได้ทำยู่500ห้า0อยเพชรอับรายวันเจ็ดสิบ 379บาท2,600เพชรอ่าสิ่งที่สําคัญอย่าลืม UID คันล็อก UID มนนาเติมเกมแล้วไปทีเติมเงินเขาเหลือนขึ้นถึงนี่เนาะตอนนี้มาเติมเงินห้าสิบพันเติมบัตรละเกา๋ามาตอนนี้หลักห้าหลักเกตจะมาเติมได้เนาะตัวนี้ นี่ตัวนี้เบื่องัวมือี่ตัวทางละเก้าในบัตรห้าสิบตัวสิบพันในแมนยูเทิงไปควนผ่านธนาคารคือเก่าไทยแล้ว นี่เนาะรายอาทิตย์4 7่สิบเจ็ดพันบเจพประมาณอยู่ห้าสนี่แหละเติมห้าสิบพันเบเมียนเนาะมีค่าทาเนียมขันต่ำหนึ่งพันกีบ ห้าสิบพันเนาะยืนยันการสำระเรียบร้อยเดี๋ยวเามาเบิงเงินเขาเติมนี่ห้าสิบพันหน้าแรกเติมเกมไทยลาว วางยูไอดีูไอดีตรงถึกเกมเฮาทำมันบ่ถึกนี่คือว่าจบบัวจะเติมเพชรหรือว่าเติมเอียงกระยาบุอยานี่รายเดือนรายทิต์เรือนขันมีบด เ็กเกตเติบโตออนเรวสามสิเตวิวล10เตวิวล6เพกเกตเพกเกตเติบโตยืนยันการสำระ ดำเนินสั่งซื้อสำเร็จเดี๋ยวไปเบิงอยู่เกมหาสิบเพชรนี่นะตัวกลางนี่รายสัปดาห์ มาหับมือินมือเหยือหับทุกมือจนครบทิหนึ่งเพื่อแหละโอเคสำหรับการเติมกันอย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์ถ้าบอกเข้าใจสามารถคอมเมนต์ได้เนาะในใต้คลิปกองคอมเมนต์ เดี๋ยวจะมาเห็ดคลิปให้โอเคฝากก็เลยกดติดตามสองเฮา